กิจกรรมทุกเย็นของลุงก็คือ มีความสุขในทุกๆวันที่ได้เดินลงมา ตอนค่ำๆหลังจากที่แดดร่มลมตก เพราะว่าถ้าเวลาอากาศร้อนนะครับ มันก็ลุงก็จะอยู่บนบ้านแล้วก็จะทำงาน แต่ว่าด้วยความที่หลังคามันก็จะร้อนแหละ <coughs> ก็มีงานที่จะต้องทำก็คืองานพวก ส่งผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้าบ้าง หรือไม่ก็ คิดทำผลิตภัณฑ์ใหม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยทำนู่นทำนี่อยู่บนบ้าน ก็ไม่ได้ลงมาข้างล่าง ถึงแม้ว่าหลังคาบางทีมันก็ร้อน แต่ก็ไม่ได้ลงมา <coughs> ลุงจะเลือกเวลา ช่วงเช้า กับช่วงเย็นนะครับ ลงมาที่แปลง Boswellia ของลุงแปลงกำยานของลุงนะครับ แล้วก็จะเตรียมแผนไว้จะเตรียมแผนไว้ว่า จะปลูก ต้นกำยานตรงไหน แล้วก็จะมาขุดหลุมไว้ พอขุดหลุมไว้เสร็จปุ๊บก็จะเอาต้นกำยานมาวางไว้ แล้วหลังจากนั้นก็จะ หายไปเลย ก็วันสองวันอะไรก็แล้วแต่ก็จะ รดน้ำไว้เรื่อยๆ แต่ยังไม่เอาออกกระถางนะครับ ก็คือจะวางไว้ก่อนแล้วก็จะเก็บไว้อย่างนั้นนะแล้วหลังจากนั้นก็ถ้ามีเวลาอารมณ์ดีก็เดินมา คือหมายความว่าเคลียร์อย่างอื่นเสร็จแล้ว แล้วก็มาทำงานที่มันไม่ค่อยเร่งร้อนเท่าไหร่ อย่างเช่นวันนี้ก็เหมือนกันนะครับ วันนี้ลุงมาปลูกนะลุงมาปลูกพวกนี้แหละที่จริง2-3 วันที่ผ่านมาลุงเอาใส่กระถางไว้ แล้วก็วางไว้ในหลุมแล้วก็เติมน้ำในหลุมให้เต็ม แต่ว่าลุงยังไม่ปลูก แต่พอ3 วันผ่านไปพอมายกกระถางขึ้นดู โอ้ ปรากฏว่ารากเต็มเลยนะครับ รากเต็มกระถางเลยนะนี่คือ เราก็ได้รู้แล้วว่าเนี่ยธรรมชาติมันก็ต้องการที่จะอยู่ร่วมกันไม่ได้อยู่ในกระถางนะครับ ก็เขาก็อยากอยู่ในดินในความเย็นสงบ สบายนะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ มันควรจะอยู่แบบนั้นเพื่อฉันจะได้รักษามันดูแลมันได้ แต่หลายๆคนก็จะบอกว่า นะธรรมชาติเขาต้องการกันนะครับเขายินดีที่จะ อยู่ด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแปลงของสุมลมนะครับ เป็นแปลงรวมรวม อย่างมี Boswellia มีบุษลา ตัวนี้เป็นบุษลาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นโคปา ก็ลุงก็จะมารดน้ำมัน รดน้ำมันด้วยสายยางแล้วก็เดินมา คือ ข้อดีของการรดน้ำกับสายยางก็คือเราได้อยู่ร่วมกับตัวเอง เราได้อยู่ร่วมกับ ความเคลื่อนไหวของตัวเอง จิตใจความคิดวิธีการแล้วก็ ภาพที่เราเห็นข้างหน้าเราสัมผัสถึง ความโรยลา การเกิดอยู่ การ หล่นล่วงไป ของสิ่งที่เราเห็นนะครับ บางอย่างเราก็ไม่สามารถที่จะห้ามปราม บางอย่างก็ เราสามารถหยุดยั้งได้ แต่เราไม่สามารถ ทำให้มันอยู่แบบนั้นอย่างยั่งยืนได้นะครับ เวลาหนึ่งวันหนึ่งมันก็ต้องร่วงโรยไป เวลาหนึ่งวันหนึ่งบทมันจะงามมันก็งามขึ้นมา ลุงก็จะมองว่าเดี๋ยวให้เวลามันทำงานร่วมกับธรรมชาติ แล้วเราก็เฝ้ามองมันอยู่นิ่งๆนะครับ เนี่ยบ่อยครั้งถ้าเราเป็นแบบนี้เราจะรู้สึกว่าเราไม่ยึดโยงกับสิ่งใด เราจะยืนอยู่กับสิ่งที่เราเป็นเราจะอยู่กับลมหายใจของเรา เราไม่ยึดว่าต้นไม้มันคือของเราเราไม่ยึดว่าต้นไม้มันคือสิ่งที่เราได้ครอบครองมันแต่ ต้นไม้มันก็คือส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ซึ่งเราก็คือส่วนหนึ่งของธรรมชาติเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เดินลงมาแล้วก็มารดน้ำเบาๆ ทบทวนจิตใจตัวเอง ลุงชอบเวลาที่อยู่กับต้นไม้แบบเนี้ยชอบอากาศแบบเนี้ยซึ่งมีลมเย็นเอื่อยๆพัดแขนตัวเองเบาๆแล้วก็ รดน้ำไปเรื่อยๆมองดูมองดูแล้วก็วัดระดับความชื้นในน้ำ ที่มันซึมซับลงไปในดิน อยู่กับตัวเองนะครับอยู่กับลมหายใจตัวเองพยายามอย่าให้มันฟุ้งอย่าให้มันกระจายไปที่ใดอย่าให้มันหลุดลอยไปหาใครหรือไกลกว่าตัวเราเองฉะนั้นอย่าไปคิดที่จะปรับปรุงแก้ไขหรือจัดการ แต่จงเรียนรู้แล้วก็นั่งมองกับมัน เพื่อที่จะอยู่ร่วมกันกับมันนะครับ ให้เรา คิดแล้วก็วิเคราะห์ พิจารณาเรื่องนี้นะครับ เนี่ยอย่างเช่นต้น Boswellia ต้นนี้เหมือนกัน ตัวนี้เป็น Boswellia carterii นะครับเพราะว่า ตัวนี้จะเป็น Boswellia กิ่งแดงที่มาจากโซมาเลีย นะ มันเป็นพี่เป็นน้องกันกับ Boswellia sacra นะครับซึ่งส่วนมากแล้วอ่ะ ทำไมทุกๆคนจะนั่งถามจะต้องถามลุงว่าเฮ้ยลุงจำได้ทุกต้นเลยเหรอต้น Boswellia อะไรอย่างเงี้ย ลุงบอกว่าลุง อยู่กับมันมานานมาก เราทำความรู้จักกันมาแล้วหลายปี จนเราคุ้นเคยและคุ้นชินซึ่งกันและกันจนจำได้ว่า นาย เมื่อก่อนอยู่ตรงไหนเรามาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับคือ มันพูดง่ายๆก็คือมันคือความเข้าใจธรรมชาติ ซึ่งแบบไม่ตั้งใจนะครับลุงไม่ได้ตั้งใจที่จะจดจำพวกมัน ลุงไม่ได้จดจำตั้งใจที่จะจำแล้วก็ตั้งใจที่จะ นั่นกับมันแต่ว่า พอมันมาถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันมองเข้าไปเห็นปุ๊บเราก็จะรู้ได้ทีนี้ว่า อ๋อต้นนี้นะอย่างเช่นตัวนี้นะครับ Boswellia asplenifolia ปลูกไว้นานมาก จน เหมือนกับว่า จน คือ เรียกอะไรเดีย แบบ วัชพืชคุมเต็มต้นไปหมดเลย นะครับ วัชพืชคุมเต็มต้นไปหมดเลยพร้อมกับ ต้นอะไรนะต้นใบชะพลูนะต้นใบชะพลูก็ขึ้นเต็มไปหมด อันนั้นก็ ทำให้บางครั้งก็สงสาร แต่บางที เราก็ได้แต่นั่งมองเฉยๆแบบไม่ทำอะไร บ้างบางครั้งนะครับนี่บางครั้งลุงก็ไม่ได้ทำอะไรแต่บางครั้งลุงก็เดินมาแล้วก็ถอนวัชพืชออกไป เราต้องทำด้วยความเข้าใจและใจเย็นพอที่จะ อยู่ร่วมกันกับมันแล้วอยู่แล้วก็ขวาเอื้อมมือไปแล้วก็ไปถอนวัชพืชออกมาอันนี้เป็นหลักสำคัญว่า มันจะไม่เหนียวมันจะไม่รั้งมันจะไม่ดึงเราไว้ว่า อย่าทำ ไม่ต้องเป็น อย่าได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีคำพูดนี้ขึ้นมามันจะไปแบบ ธรรมชาติของมันแบบอัตโนมัตินะครับ วันนี้ลุงก็ปลูกได้ประมาณ20ต้นนะครับเพราะว่าเอากระถางวางไว้อยู่ใน ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ตกค่ำมาก็เริ่มจะมียุงมากยุงเยอะครับเพราะว่าที่นี่เป็นป่าเนาะที่นี่เป็นป่าค่อนข้างจะเป็นป่ารกอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นป่านะครับ นี่นะ ข้างหลังก็เป็นป่าเลมอนเป็นสวนเลมอนของลุงเองแล้วก็ มันก็จะมีพวกเนี้ยอยู่ก็ยุงบ้างวัชพืชบ้างอะไรเงี้ยนะก็เยอะมากนะครับ ก็ มันก็ทำให้ บ่อยๆครั้งก็ รู้สึกว่า รำคาญกับมันไหมหรืออะไรไหมไม่นะครับบางทีอะ ยุงบางทีมันบินมาจับ เราก็บอกเราใส่เสื้อแขนสั้นมันถึงจับเรา แต่ถ้าเราใส่เสื้อแขนยาวปุ๊บมันก็จะไม่มาจับเราถึงแม้มันจับเรา แต่บ่อยครั้งก็กวนเหมือนกันนะครับเพราะว่า ยุงอ่ะ มันแทงทะลุเสื้อเราเข้าไปเลย ก็งงมากเหมือนกันบางครั้งใส่กางเกงยีนนะนั่งอยู่เฉยๆนะ แล้ววัยรุ่นก็แทงถ้าอะไรไม่ใช่แทงเข้าไปจนทะลุ กางเกงเลยนะครับแล้วก็ มีเลือดออกมาอยู่ที่ก้นอย่างเงี้ยนะก็ตะลึงเหมือนกันแล้วก็เรามองดูสรรพสัตว์สรรพสิ่งอยู่ในโลกของมัน แบบเงียบๆบ่อยครั้งเราก็จะเห็นว่าอ๋อเนี่ย มันคือวิธีการกินและวิธีการจัดการกับอาหารของเขาซึ่งเขาก็จะเป็นเรื่องราวแบบนี้พอดีสายพันธุ์สายท่อยางมันพันกันแล้วก็มาโดนต้นไม้เนาะเราดึงออกนิดนึงแล้วก็ไปเล่าต่อ เอา บนความไม่เที่ยง บนความไม่สมบูรณ์แบบ เนี่ยต้นนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยต้นไม่ค่อยแข็งแรงก็เอียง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 ไป ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าเกิดเราอยากจัดการเราอยากจะควบคุมมันมันก็คงไม่ไหว ด้วยความที่ว่า เฮ้ยถ้าอยากจัดการอยากจะควบคุมทั้งหมดอะ เราต้องเอายามาพ่นเยอะมาก เพื่อที่จะควบคุมการขยายพันธุ์ของมัน ถามว่าเราทำได้ไหมมนุษย์ไม่มีทางที่มนุษย์จะทำไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราเลือกจะทำไหม มันก็จะมีคำถามตั้งอยู่ในใจของเราว่า ทำทำไม ทำเพื่ออะไร ทำได้อะไร แล้วไม่ทำเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย พอมันมีคำถามพวกนี้วกวนขึ้นมามันก็เลยเกิดการวางนะเกิดการวาง เหมือนวัยรุ่นนะครับ หัวร้อนนะสมัยวัยรุ่นนะหัวร้อน ขับรถไปบนถนน มีเพื่อนมาปาดหน้าก็จะถามว่าเฮ้ย มึงแรงนี่ว่าเดี๋ยวกูจัดใช่ไหมแต่กลับกันพอคิดเสร็จแล้วว่าเดี๋ยวกูจัด แล้วกูจะจัดทำไมวะ ทำไปเพื่ออะไรวะ แล้วถ้ากูตายลูกอยู่ยังไงวะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นมาล่ะมันจะเป็นอะไรวะ แล้วถ้าเขาไม่ตายแล้วเราตายหรือโอ้นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายไปหมดเลยสุดท้ายคืออะไรลูกครับ วางมือลงทำใจให้สบาย ช่างแม่ง ก็เนี่ย ก็อย่างเงี้ยนะครับ คำพูดที่มันหลุดออกมาจากเราก็คือช่างแม่งไปเถอะ เขาอาจจะรีบเพราะว่าญาติเขาไม่สบาย เขาอาจจะรีบเพราะเมียเขา ปวดท้อง เขาอาจจะรีบเพราะว่าเขาคิดถึงแม่เขาหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นเรื่องราวที่ดีที่ทำให้เราได้ฝึกจิตตัวเองเพื่อที่จะหยุด นะครับฝึกจิตตัวเองที่จะหยุดอยู่กับเรื่องเหล่านั้นได้ไม่ต้องไปวิ่งตามไม่ต้องไปทำอะไร มองมันอยู่แบบนิ่งๆบนความไม่สมบูรณ์แบบบ้างนะครับ นะความไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยคือมันเป็น วาบิซาบินะครับความไม่สมบูรณ์แบบเกิดจากวาบิซาบิ เรายืนอยู่บนความไม่เที่ยง ไม่สมบูรณ์แบบ จะไปจะอยู่ เราไม่สามารถที่จะหยุดหรือเหนี่ยวรั้งทุกๆอย่างได้เหมือนกัน นะครับมันก็เลยเกิดขึ้นเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวลุงจะเล่าเรื่องวาบิซาบิหรือเรื่อง ความไม่เที่ยง ของวาบิซาบิให้ฟังในอนาคตนะครับเพราะว่าเดี๋ยว อนาคตลุงจะทำ story เรื่องยาวๆให้คุยให้ทุกคนได้ฟังกัน เรื่องการทำสมาธิ meditation เรื่อง wellness นะครับ เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนได้มีจิตใจที่สงบ แล้วก็สุขภาพดีสุขภาพแบบองค์รวมนะครับ เชื่อไหมครับว่าถ้าสุขภาพเราดีสุขภาพองค์รวมเราดี เราก็มีโอกาสเราก็มีเวลา เราก็มีพลังที่จะไปสร้างฝันของเรา ให้มันประสบความสำเร็จได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่สุขภาพเราไม่ดี นะพอสุขภาพเราไม่ดี ฝันของเราอาจจะเป็นไปไม่ได้เลย สุขภาพเราไม่ดีเกิดจาก โรคที่มันเกิดขึ้นกับเราด้วยสิ่งที่เราทำร้ายตัวเราเองนั่นแหละนะครับ กินหวานกินเค็มกินแอลกอฮอล์นอนดึก เมาทำตัวเสเพลนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำงานเยอะจนลืมนอนหลับลืมพักผ่อนอันนี้มันก็เป็นพาหะของการเกิดโรคเป็นพาหะของความอ้วน ในการกินหรืออะไรพวกนี้มันก็จะเป็นองค์รวมให้เราได้เห็นกันว่า ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลมันจะมาสู่ สุขภาพ ถ้าสุขภาพเราไม่ดี เราก็จะทำงานหรือทำฝันของเราให้ประสบความสำเร็จยาก เพราะว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงจะไปทำได้ยังไง ป่วยโรคไต ป่วยโรคตับ โรค NCD โรคเครียด โรคนอนไม่หลับ โรคอ้วนนะฮะ มันก็จะมีพวกนี้เกิดขึ้นมา พอเกิดขึ้นมาปุ๊บ มันทำให้ร่างกายเราและสุขภาพจิตเราไม่ดี พอไม่ดีปุ๊บ ฝันของเราที่ฝันว่าอยากได้นั้น อยากได้นี้ มันก็ยากลำบากที่จะไปถึงนะครับ มันเป็นปัญหาและเป็นอุปสรรคของเรา คอยดึงเราไว้ไม่ให้เราทำ แล้วก็อาจจะชั่วคราวในบางครั้งถ้าเราปรับเปลี่ยนตัวเองทัน หรืออาจจะถาวรตลอดไปถ้าเรายังมุ่งที่จะทำร้ายร่างกายของเราเองนะครับ นี่มันเป็นโรคที่ทุกคนก็จะบอกว่ามันเป็นโรคที่แบบว่า พอไปตรวจเจอ พอไปเห็นแล้วก็จะบอกว่ารู้อย่างนี้แม่งไม่ทำดีกว่า รู้อย่างนี้แม่งไม่ไปกินเหล้าแล้ว รู้อย่างนี้ไม่นอนดึกแล้ว รู้อย่างนี้ไม่ไปเที่ยวแล้วนะครับ รู้อย่างนี้ไม่กินแล้วหมูกระทะนะ อะไรประมาณเนี้ย มันจะเกิดโรค มันจะเกิดคำว่ารู้อย่างนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าอนาคตลุงจะเล่าเรื่อง meditation ด้วย เรื่องสมาธิด้วย เรื่องการอยู่กับตัวเอง แล้วเรื่องการยอมรับธรรมชาติที่มันอยู่ร่วมกันด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้มันทำให้ลุงได้เกิดการฟื้นฟูจิตใจ ฟื้นฟูร่างกายเพื่อให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง หลังจากที่ออกมาจากเมืองแล้วก็มาทำเกษตร แล้วก็มาอยู่กับต้นไม้ มาอยู่กับธรรมชาตินะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือกำยานและกำยาน Boswellia หรือมดยอก แล้วก็ Commiphora นั่นเอง ที่เป็นสายสัมพันธ์ระหว่างการเชื่อมโยงของกิจกรรมของลุงกับเรื่องราวต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในสภาวะแวดล้อมที่ลุงมาเจอ เราจะเล่ากันยาวๆให้ทุกคนได้ฟังกัน ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตาม เดี๋ยวลุงจะเก็บสายยางแล้วก็รดน้ำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลุงเก็บสายยางแล้วก็เคลียร์ของนะครับ เพราะมันค่ำแล้ว แล้วยุงก็มาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อเรื่องต่อไปว่าเราจะคุยเรื่องอะไร ลุงจะกำหนด topic 1 2 3 4 ให้นะครับ ขอบคุณมากๆทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ